ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Thai นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Suzuki Swift ป้ายแดงนะคะ มาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Suzuki Swift นะคะ เป็นแม็กเลนโซรุ่น Jungle Dyna ขอบ 15 คูณ 6.5 off 38 เป็นสี Hyper นะคะ สีสวยมากๆนะคะ มาพร้อมยางโตโยไทยรุ่น TR1 ไซส์ 195/55 R15 ลวดลายยางนะคะ เป็น 2 ลายในหนึ่งเดียว ช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ ตัวนี้นะคะ เหมาะกับลูกค้าสายซิ่งโดยตรงนะคะสำหรับยางโตโยไทยนะคะค่ะสำหรับ Suzuki Swift ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก Jungle Dyna ขอบ 15 คูณ 6.5 off 38 4รูร้อยนะคะ เป็นสี Hyper นะคะ มาพร้อมยางโตโยไทยรุ่น TR1 ไซส์ 195/55 R15 เป็นยางดอกสปอร์ตนะคะ เป็น2ลาย สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Suzuki Swift ป้ายแดงมากๆนะคะ ที่เลือกมาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางกับทางร้าน SP Max High นะคะ สวัสดีค่ะ